พระพุทธเจ้า ขอถวายความนอบน้อม นมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงเกล้า ขอถวายความเคารพ และขอโอกาสแก่ พระมหาเถรานุเถระ พร้อมเพื่อนสหธรรมิกทุกๆรูป เพื่อประกาศธรรมในครั้งนี้ และขอความเจริญรุ่งเรืองอยู่ในหัวใจของท่านญาติโยมสาธุชนคนดี ทุกคนทุกท่าน ที่ได้มีโอกาสมา สั่งสมบุญกุศลร่วมกันในวันนี้ ก็ขอเชิญเจริญพรญาติโยมทุกท่านนั่งตามสบาย เมื่อท่านญาติโยมทั้งหลายนั่งตามสบายแล้วนะเราก็จะได้มา ทำบุญทำกุศลร่วมกัน อีกประการหนึ่งนั่นก็คือการฟังธรรมะนะ ซึ่งเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การฟังธรรมะซึ่งเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ก็นับว่าเป็น <coughs> การฟังสิ่งที่เลิศสิ่งที่ยอดเยี่ยมสิ่งที่ประเสริฐ เพราะจะก่อให้เกิดคุณค่าสาระประโยชน์ต่อชีวิตของเราเป็นอันมาก ก็จะเป็นมงคล อันสูงสุดของชีวิตเราด้วย ก็คือเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุขอันสูงสุด เป็นเหตุนำมาซึ่งความเจริญอันสูงสุด และเป็นเหตุที่จะทำให้เราท่านทั้งหลายได้สมบัติทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นสมบัติภายนอกหรือว่าสมบัติภายในก็ตาม ถ้าเรามีการฟังธรรมแล้วเราก็จะได้สิ่งเหล่านี้ ได้รับอานิสงส์ทั้งในปัจจุบันชาตินี้แล้วก็ในชาติต่อๆไปด้วยเป็นต้น ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย การฟังพระสัทธรรมซึ่งเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นมหากุศล แปดดวงดวงใดดวงหนึ่งย่อมเกิดขึ้น กับจิตใจของเรา แล้วก็จะทำให้เราได้ฟังธรรมในสิ่งที่เรายังไม่เคยฟัง ธรรมใดที่เราเคยฟังแล้ว ไม่เข้าใจชัด ก็ย่อมจะเข้าใจชัดแจ้งมากขึ้น บรรเทาความสงสัยลงเสียได้ ทำความเห็นผิดให้เป็นความเห็นถูกต้องได้ จิตใจของผู้ฟังนั้นย่อมผ่องใสหรือย่อมเลื่อมใส กำจัดวิตกทั้งสามประการได้ แล้วก็จะทำให้เราเป็นพหูสูตรเป็นผู้ที่มีความรู้มาก เป็นอุปนิสัยปัจจัยในภพชาติต่อๆไปด้วย แล้วก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้สิ้นอาสวะกิเลส เป็นเหตุให้ได้มาซึ่งสมบัติทั้งสามประการ คือมนุษย์สมบัติ เทวสมบัติและนิพพานสมบัติ จะยังโพชฌงค์เจ็ดประการ ให้เข้าถึงซึ่งความบริบูรณ์ เพิ่มพูนสติปัญญา ให้มีความเฉลียวฉลาดรอบคอบมากขึ้น แล้วก็เป็นการรักษาขนบธรรมเนียมที่ดีงามของบัณฑิตนักปราชญ์เอาไว้ ทำคนให้ได้รับความสุขกายสบายใจทั้งในชาตินี้แล้วก็ในชาติต่อๆไป และทำคนให้พ้นจากทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์คือพ้นจากการตายการเกิดเป็นต้น อันนี้ก็เป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์เป็นมงคลของชีวิต ที่เกิดจากการฟังธรรมซึ่งเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ต่อจากนี้ไปอาตมาก็จะได้มาแสดงในเรื่องของ สมบัติของอุบาสก ต่อจากเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้อาตมาก็ได้พูดถึงคุณสมบัติหรือสมบัติความถึงพร้อมของผู้ที่เป็นอุบาสก และอุบาสิกาในพระพุทธศาสนาไปแล้ว ก็มีอยู่สี่ประการด้วยกัน ก็คือเป็นผู้มีศรัทธามีศีลมีจาคะและมีปัญญา ตามนัยยะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงเอาไว้ ในพระไตรปิฎก เล่มที่ สามสิบสามบ้างเล่มที่สิบเจ็ดบ้างเป็นต้น พระองค์ได้ทรงแสดงถึง สมบัติของอุบาสกเอาไว้ว่าจะต้องเป็นผู้ มีศีลสมบัติ ก็คือบุคคลนั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีศีลห้ามีการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์เป็นต้น แล้วก็มีการงดเว้นจากมิจฉาอาชีวะทั้งห้าประการ มิจฉาอาชีวะคือการเลี้ยงชีพในทางที่ผิดต่อศีลธรรม มีห้าประการก็คือ การค้าขายสัตราอาวุธหนึ่ง การค้าขายยาพิษหนึ่ง การค้าขายสุราเมรัยหนึ่ง การค้าขายสัตว์ฆ่าเพื่อเป็นอาหารหนึ่ง การค้าขายเนื้อหนึ่ง การค้าขายเนื้อในที่นี้ก็หมายถึงค้าขายมนุษย์นั่นเอง นะหลอกลวงมนุษย์ไปค้าขายประเวณีเป็นต้นหรือนำคนต่างด้าวเข้ามา ทำงานในประเทศของตนของตนนะโดยผิดต่อกฎหมายเป็นต้นเหล่านี้ก็เรียกว่าค้าขายมนุษย์ ทั้งห้าประการนี้เป็นการค้าขายที่ผิดต่อศีลธรรม ที่เรียกว่ามิจฉาอาชีวะเพราะฉะนั้น บุคคลผู้เป็นอุบาสกจะต้องมีสมบัติคือเว้นจากมิจฉาอาชีวะทั้งห้าประการนี้ มีการไม่ค้าขายสัตราอาวุธเป็นต้น อันนี้เป็นสมบัติของอุบาสก นอกจากนี้พระผู้มีพระภาคเจ้ายังได้ทรงตรัสต่อไปว่า ธรรมทั้งห้าประการนี้ มีอยู่ใน จิตใจของอุบาสกเหล่าใด ธรรมทั้งห้าประการเหล่านั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นสมบัติของอุบาสกเหล่านั้น ธรรมทั้งห้าประการมีอะไรบ้าง ก็มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเป็นต้น อันนี้เป็นสมบัติของ ผู้ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาในพระพุทธศาสนา สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสกับพระภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุบาสกผู้ประกอบไปด้วยธรรมทั้งห้าประการนี้ ชื่อว่าเป็นอุบาสกแก้วเป็นอุบาสกดอกปทุม และเป็นอุบาสก ดอกบุญดริก ธรรมทั้งห้าประการนั้นคืออะไรบ้าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมทั้งห้าประการนั้นก็คือ เป็นผู้ที่มีความศรัทธา เลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัย ก็คือมีความเชื่อ ความศรัทธาเลื่อมใสในคุณของพระพุทธเจ้า มีความเลื่อมใสในพระปัญญาตรัสรู้ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพระองค์นั้นทรงเป็นพระอรหันต์ เป็นผู้หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งปวง เป็นผู้รู้แจ้งในอริยสัจสี่ เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งเป็นต้น อันนี้ก็เรียกว่า ศรัทธาเลื่อมใสในคุณของพระพุทธเจ้า แล้วก็เลื่อมใสศรัทธาในคุณของพระธรรมและคุณของพระอริยสงฆ์ด้วย นี่ก็เป็นสมบัติของอุบาสิกาหรืออุบาสก ประการที่หนึ่ง ประการที่สองอุบาสกนั้นจะต้องเป็นผู้มีศีล อย่างน้อยก็ต้องมีศีลห้า มีการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม เว้นจากการพูดปดโกหกหลอกลวง และเว้นจากการดื่มสุราและเมรัย อันนี้เป็นประการที่สองนะ สมบัติของอุบาสกอุบาสิกาประการที่สามนั้นคือ เป็นผู้ไม่ถือมงคลตื่นข่าว คือไม่เชื่อมงคล ไม่เชื่อเรื่องฤกษ์ยาม แต่ให้เชื่อในเรื่องกรรมและผลของกรรม ความสุขความทุกข์ความดีความชั่วเป็นต้น เกิดขึ้นจากอำนาจของการกระทำ เพราะฉะนั้นนี่พระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่าคุณธรรมหรือคุณสมบัติของผู้ที่เป็นอุบาสกนั้นน่ะ จะต้องไม่เชื่อถือมงคลตื่นข่าว คือไม่เชื่อมงคลนอกพระพุทธศาสนา มงคลนอกพระพุทธศาสนาที่เรียกว่ามงคลของพวกเดรัจฉีนั้นคืออะไร บางคนก็บอกว่าตื่นเช้าขึ้นมา ได้เห็นนกแอ่นลมบ้าง ได้เห็นโคแดงบ้าง ได้เห็นหญิงมีครรภ์บ้าง ได้เห็นปลาตะเพียนสดบ้างเป็นต้นเขาก็บอกว่าเป็นมงคลของเขา หรือคนบางคนในโลกนี้ตื่นมาตั้งแต่เช้าตรู่ ได้ยินเสียงว่าเจริญบ้างดีบ้างขาวบ้าง เป็นสิริบ้างฤกษ์ดีบ้างยามดีบ้างเป็นต้นเหล่านี้ เขาก็บอกว่าเป็นมงคลอันสูงสุดของชีวิตเขา เหล่านี้เป็นต้น หรือถ้าเป็นในยุคปัจจุบันนี้ ก็มีการเชื่อถือมงคลต่างๆดังเช่นบางคนถือฤกษ์ยามถือมงคลว่าการเปลี่ยนชื่อก็จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ทำมาค้าขายขึ้น การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ ก็จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นก็จะทำให้เรามีทรัพย์สินเงินทองไหลเข้ามาเทมา นี่เขาเรียกว่า <coughs> ถือมงคลตื่นข่าว หรือบางคนจะทำอะไรก็ต้องรอวันนู้นวันนี้ ขึ้นเท่านู้นค่ำเท่านี้ค่ำเป็นต้น เหล่านี้เป็นต้นเขาเรียกว่าในฐานะที่เราเป็นอุบาสกอุบาสิกาในพระพุทธศาสนาก็จะต้อง เอ่อไม่เชื่อถือในสิ่งเหล่านี้ แต่ให้เราเชื่อถือเชื่อมั่นในเรื่องกฎของการกระทำ ทำกรรมดีได้รับผลดีมีความสุข ทำกรรมชั่วได้รับผลชั่วเป็นความทุกข์ความเดือดร้อนทั้งในชาตินี้แล้วก็ในชาติต่อๆไป แล้วก็ให้เราเชื่อในมงคล ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ ซึ่งมีถึงสามสิบแปดประการ มีการไม่คบคนพาลการคบบัณฑิตการบูชาบุคคลผู้ควรบูชาเป็นต้น อันนี้เป็นมงคลที่เราควรเชื่อถือได้ และเป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายควรที่จะน้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติตามด้วย เพราะเมื่อเราประพฤติปฏิบัติตามมงคลทั้งสามสิบแปดประการ ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงเอาไว้แล้ว ชีวิตของเราจะได้รับความสุขความเจริญ โดยถ่ายเดี่ยวทั้งในชาตินี้แล้วก็ในชาติต่อๆไป เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะทำให้เราพ้นจากทุกข์ในอบายได้ พ้นจากทุกข์ในสังสารวัฏเข้าถึงซึ่งพระนิพพานพ้นจากการตายการเกิดได้ ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะถือเอาแล้วก็ควรปฏิบัติตามด้วย อันนี้เป็นสมบัติของอุบาสกประการที่สาม สมบัติของอุบาสกประการที่สี่คือ ไม่แสวงหาทักขิเนยบุคคลนอกพระพุทธศาสนา ทักขิเนยบุคคลก็คือบุคคลผู้ควรรับทักษิณาทาน คำว่าทักษิณาทานก็ได้แก่ทานเพื่อผลอันเจริญ คือมีผลมาก พระพุทธเจ้าไม่ให้เราแสวงหาทักขิเนยบุคคลนอกพระพุทธศาสนามีพวกเดรัจฉี พวกนิครนเป็นต้น ถ้าหากว่าเราไปแสวงหาไปทำบุญไปสนับสนุนค้ำชู โดยคิดว่าบุคคลเหล่านั้นดีเลิศประเสริฐกว่าพระรัตนตรัยแล้วเนี่ย อันนั้นก็ความเป็น <coughs> เป็นความเสียหายของชีวิต ไปยกย่อง ไปเลื่อมใสศรัทธาว่าบุคคลเหล่านั้นเป็นผู้หมดจดจากกิเลสเป็นผู้ประเสริฐกว่าพระรัตนตรัย ก็เป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายไม่ควรกระทำในฐานะที่เป็นอุบาสกในพระพุทธศาสนา แล้วก็ไม่ไปสนับสนุน สนับสนุนหรือทำบุญทำกุศล ในลัทธิในศาสนาเหล่านั้น อันนี้ก็เป็นสมบัติประการที่ห้าคุณโยม ถามว่าเราทำบุญทำกุศลให้ทานกับคนนอกศาสนาได้หรือไม่ก็ตอบว่าได้ แต่ถ้าเป็นตัวอย่างของพราหมณ์คนหนึ่งคุณโยม พราหมณ์คนหนึ่งนี่ แกเป็นคนมีความเลื่อมใสในพวกนิครน เลื่อมใสในพวกเดรัจฉี มีการอัญเชิญนิมนต์พวกเดรัจฉีมารับทานที่บ้านของตนเองทุกๆวัน เพราะมีความศรัทธาเลื่อมใส คิดว่าพวกเดรัจฉีพวกลัทธิอื่นนั้นเป็นผู้ประเสริฐ เป็นผู้มีคุณมาก ก็เลยนิมนต์มารับทานทุกๆวันเลย อยู่ต่อมาพราหมณ์คนนี้ก็ได้ฟังธรรมจากพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อได้ฟังธรรมแล้วก็เข้าใจ เข้าใจเหตุเข้าใจผลเข้าใจกลไกของชีวิต ศรัทธาปัญญาเกิดก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อมีความศรัทธาเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้าเพราะอาศัยการฟังธรรมแล้วเนี่ย พราหมณ์นั้นก็เลื่อมใส ในพระรัตนตรัยทั้งสามเลย เพราะอาศัยการฟังธรรมนั่นแหละเป็น เอ่อเป็นการเปิดช่องเปิดโอกาสให้ศรัทธาและปัญญาเกิดขึ้น เข้าใจเหตุเข้าใจผลตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นเมื่อพราหมณ์คนนี้มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาแล้ว ก็ปิดประตู เลิกต้อนรับพวกนิครนพวกเดรัจฉี ทันทีทันใดตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ปิดประตูเลิกต้อนรับเลย ก็คือ ทำบุญในพระศาสนาอย่างเดียว แต่ถ้าจะตั้งคำถามว่าเราหยิบยื่นวัตถุสิ่งของอย่างอื่นให้แก่นักบวชนอกศาสนาได้หรือไม่ ทำบุญในศาสนาอื่นได้หรือไม่ คุณโยมว่าได้ไหม หยิบยื่นวัตถุสิ่งของข้าวปลาอาหารหรือให้เงินให้ทองเป็นต้นเหล่านี้ แก่นักบวชนอกศาสนา ทำกับศาสนาอื่นก็ตอบว่าได้คุณโยม ได้ในฐานะไหนในฐานะที่เราต้องมีการวางใจให้เป็นด้วย ถ้าเราทำบุญทำกุศลในศาสนาอื่นในลัทธิอื่น โดยเรามีความรู้สึกนึกคิดว่าศาสนาอื่นนั้นเป็นศาสนาที่ประเสริฐ สาวกของศาสนาอื่นนั้นเลิศประเสริฐมีคุณเท่ากับพระพุทธเจ้าหรือเลิศกว่าพระพุทธเจ้าอันนี้ไม่สมควร เรียกว่าให้ทานด้วยการบูชาเนี่ยไม่สมควรบูชาคุณไม่สมควร แต่ให้ทานด้วยอนุเคราะห์เนี่ย ก็พอเป็นไปได้ ถามว่าถ้าเรา บริจาคเงินสนับสนุนการสร้างคัมภีร์อื่น คัมภีร์ศาสนาอื่น คุณโยมว่าได้ไหม สร้างโบสถ์วิหาร เกี่ยวกับ สถานที่ประกอบศาสนธรรมเหล่าอื่นเนี่ย คุณโยมว่าได้ไหม อันนี้ไม่สมควรนะ ร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างคัมภีร์ของศาสนาอื่น แล้วก็สร้างโบสถ์วิหารของศาสนาอื่นอันนี้ไม่สมควร เพราะอะไรเพราะเป็นการช่วยสนับสนุนประกาศคำสอนที่ผิดๆ แต่เราให้อาหารการกินได้ตามสมควรให้เพื่ออนุเคราะห์ โดยเราคิดว่าเป็นสัตว์ร่วมโลก ที่อยู่ในโลกเดียวกัน เป็นมนุษย์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคุณสมบัติของผู้ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาโยม ก็คือเป็นผู้ที่มีศรัทธาเลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัย เป็นผู้มีศีลห้าเป็นต้น แล้วก็ไม่เชื่อมงคลตื่นข่าว ให้เชื่อมั่นในเรื่องกรรมผลของกรรม ไม่แสวงหาทักขิไณยบุคคลนอกพระพุทธศาสนา ให้เราทำบุญให้เรา สนับสนุนอยู่แต่ในพระพุทธศาสนาขยม ถือพระพุทธศาสนาเป็นใหญ่เป็นองค์สำคัญ ต่อชีวิตของเรา เอาพระพุทธศาสนาเอาสาวกของพระพุทธเจ้า เอาพระรัตนตรัยนี่แหละเป็นประธาน เป็นเบื้องหน้าของชีวิตเรา แล้วก็สนับสนุน ทำบุญทำกุศลอยู่แต่ในพระพุทธศาสนาคือสนับสนุน เกี่ยวกับเรื่องของปริยัติปฏิบัติ มีการอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นต้นตาม สติปัญญาตามกำลังของเรา เท่าที่เราจะทำได้ เมื่อเราทำได้อย่างนี้แล้วเราก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีสมบัติ ประจำตัวประจำใจ นั่นเป็นความเจริญเป็นมงคลอันสูงสุดของชีวิตเราก็โยม แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีสิ่งเหล่านี้เสียแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสความวิบัติเหมือนกันก็โยม ความวิบัติของอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยพระองค์ก็ทรงแสดงเอาไว้ มีอะไรบ้างก็คือมีศีลวิบัติ มีอาชีววิบัติ ก็คือเป็นคนทุศีลนั่นแหละเป็นความวิบัติ การค้าขายสัตราอาวุธเป็นต้นนั่นแหละก็เป็นอาชีววิบัติของผู้ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาในพระพุทธศาสนา แล้วก็ยังมีธรรมอีกห้าประการด้วย ก็คือเป็นผู้ที่ไม่มีศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัย เป็นผู้ทุศีลเป็นคนที่เชื่อถือมงคลตื่นข่าวไม่เชื่อกรรมและผลของกรรม แล้วก็แสวงหาทักขิไณยบุคคลนอกพระพุทธศาสนา ทำบุญทำกุศลหรือสนับสนุนในศาสนานั้นในศาสนาอื่น อันนี้ก็เป็นความวิบัติ ความวิบัติก็แปลว่าความฉิบหายหรือความหายนะ ความเป็นอัปมงคลต่อชีวิต ชีวิตของบุคคลนั้นย่อมจะได้รับแต่ความทุกข์ ทั้งในชาตินี้แล้วก็ในชาติต่อๆไป บุคคลนั้นย่อมห่างเหินจากพระรัตนตรัย ย่อมห่างเหินจากมรรคผลนิพพานก็โยม อันนั้นเป็นความเสียหายของชีวิตมาก แต่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น เรื่อง ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ถึงความวิบัติและสมบัติของบุคคลที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาในพระพุทธศาสนา อาตมาก็ได้นำมาแสดงให้เราท่านทั้งหลาย ได้มีความรู้มีความเข้าใจ แล้วเราก็นำไปพินิจพิจารณาตรวจตราดูจิตใจของตนเอง ว่าเรามี ความวิบัติหรือว่ามีสมบัติเหล่านี้อยู่ในใจอยู่ในตัวของเราหรือไม่ ถ้าเราตรวจตราดูแล้ว เรามีสมบัติเหล่านี้อยู่ประจำใจของตน นั่นก็ขอให้รู้ว่าเป็นกองทุนเป็นกำไรของชีวิตเรา เป็นมงคลอันสูงสุดของชีวิตที่จะทำให้ชีวิตของเราได้รับความสุขกายสบายใจทั้งในชาตินี้แล้วก็ในชาติต่อๆไปด้วย แต่ถ้าหากว่าเราตรวจตราดูจิตใจของเราแล้วเราเห็นความวิบัติ ที่มันเกิดขึ้นอยู่ในจิตใจของเรา นั่นก็ขอให้รู้ว่าเป็นความเสียหายของชีวิตมาก เราจะต้องหาวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งที่จะทำให้สมบัติเกิดขึ้นในจิตใจของตนเองให้ได้ เพราะฉะนั้นท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาก็ได้แสดงในเรื่องสมบัติหรือคุณสมบัติของผู้ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกา มาเป็นเวลาที่นานพอสมควร นะตั้งแต่บุคคลใดที่ที่ได้ชื่อว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกา คำว่าอุบาสกอุบาสิกาคืออะไร ก็คือผู้ที่นั่งใกล้พระรัตนตรัย อันนี้เป็น เป็นความหมายของคำว่าอุบาสกอุบาสิกาก็คือบุคคลนั้นจะต้องเป็นผู้นั่งใกล้พระรัตนตรัย ทั้งทางกายแล้วก็ทางจิตใจด้วย แล้วก็แสดงถึงคุณสมบัติของผู้ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกามาด้วยมาจนถึงวันนี้คุณโยม นะ ก็คงจะพอสมควรนะคุณโยม ในเรื่องของคุณสมบัติของผู้ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกา นะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้อาตมาก็นำมาแสดงโดยย่อพอสังเขป ก็เพื่อที่จะทำให้เราท่านทั้งหลายได้มีความรู้มีความเข้าใจ นะความจริงหรือกลไกของชีวิต นะครั้งต่อไปอาตมาก็จะได้มาแสดงในเรื่องของความแตกขาด แห่งสรณคมกุโยม ความแตกขาด แห่งสรณคมนี่มีอะไรบ้างที่จะทำให้ไตรสรณคม แตกทำลายไปจากจิตใจของบุคคลผู้เป็นอุบาสกอุบาสิกาและมีโทษมีความเสียหายอย่างไรบ้าง ก็เอาไว้โอกาสต่อไปนะอาตมาก็จะได้มาแสดง ฉะนั้นวันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลา อาตมาก็ขอยุติการแสดงธรรมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้อาตมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน จงเป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป คิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบในธรรม นำตนให้พ้นจากกองทุกข์ประสบสันติสุขแล้วไซ ขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ